โอเค สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ อยู่กันในเกมสก้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ป้ายทีใหม่นะครับ เซิร์ฟเจ็ดแปดเก้าเราลุยกันต่อนะครับ ก็พลังเจ็ดล้านเจ็ดกว่านะ เป็นไงตามได้ในคลิปนี้เลย ก่อนจะได้ก็ฝากไลค์ตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกัน แล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของ p r e s p e r s กานะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะฮะ แล้วสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกก็ได้เลยที่หน้าช่องนะครับ อีกช่องทางการกด Super Thanks ของคุณใต้คลิปวิดีโอต่างๆก็สามารถกดได้ช่องได้เช่นกันนะครับผม อ่ะไปลุยกันนะครับ ก็ จริงๆก็ไล่อัพพลังอะไรมาเรียบร้อยแล้วแหละเหมือนทุกๆวันที่ผ่านมาแหละนะครับ แต่ว่าในวันนี้เองเนี่ยผมก็จะมาลุยด่านเลยนะฮะ ด้วยพลังเกือบล้านเจ็ดเกือบล้านแปดนั่นแหละนะครับ ด่านที่จะเล่นเนี่ยนะครับ ขอดูก่อนนะ อันนี้พอไหวไหมอันนี้พอไหวนะเดี๋ยวผมเล่นด่านนี้แล้วกันมา จัดไปเลยครับ ดูซิว่า จะเคลียร์เลยไหมผมต้องการเพชรมากๆตอนนี้ผมเปิดมาด้วยผจญภัยอย่างเดียวครับเพราะว่าอย่างอื่นผมเล่นมาหมดแล้วนะฮะ ก็ลุยเลยแล้วกันนะดูซิว่ามันจะจบไหมวันนี้ เฮ้ยโอ้โหหนักเหมือนกันโอ้โหล่วงเลยครับดอกเดียว หลับเลยนะโอ้โห โอ้โห สงสัยต้องมีเก็บรอบหลังแล้วล่ะดูทรงแล้วอือหือ ดูดิ โอ้โห นิดเดียวเองนะฮะเครดิโอโดนไปก่อนอ่าไปไรครับด่านแรกก็จัดไปแล้ว ไม่ได้สี่ดาวด้วย อ่าไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ คือพลังของผมก็อย่างผมผมเคยบอกทุกคนใช่ไหมว่าล้านเจ็ดผมจะมาลุยด่านผจญภัยเลย นะครับนี่ก็เกินมา หลายแล้วครับ อ่าไม่เป็นไรนะครับโหเมื่อกี้เสียดายโคตร เฮ้ยนึกว่าจะได้นะเอ้ยหืม damage มันแรงจังวะ โอ้โห ไอ้พวก ไอ้ตัวเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ ขอทีที่แบบจบเลยไหมเออนั่นแหละอย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ นี่ จัดไปเออเปิดโล่รอก่อนรอดเว้ยรอดเว้ยเธอนี้รอดเฮ้ยหืมแม่งเล่นแต่คาร์ดิโออย่างเดียวเลยไอ้เว้ยเอ้ย <laughs> เรียบร้อยครับสองด่านชิวๆคลิปนี้ไม่ยาวนะครับคลิปนี้นี่คือแบบว่าเราดันพลังเราเล่นแบบทุกๆวันมาหมดแล้วผมเก็บแต้มภารกิจสนุกครบแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วผมอัพพลังมาแล้วนะครับ คือเปิดมานี่ก็วันนี้ผจญภัย ตีด่านอย่างเดียวครับอ่ะ แค่ยี่สิบสองด่านก็ปาไปยี่สิบนาทีได้แล้วมั้งก็เป็นคลิปสั้นๆไม่ยาวมากนะครับดูแบบไม่ตัดเลยครับเอาแบบสู้ทุกด่านให้เห็นเลยว่าตัวตัวละคร โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามมีตัวไหนบ้างนะฮะแล้วผมใช้ตัวไหนสู้แล้วมันสู้ได้ไหมอะไรเงี้ย อ่ะเรามาลุ้นกันไป ผมเสียดายด่านแรกนะเสร็จด่านแรกมันไม่ไม่สี่เนี่ย <laughs> ไอเราก็ตั้งใจนะอืม โดนเนี่ยฮะ นั่นแหละ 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 อุ้ย อุ้ย นั่นแหละ เอ้ย อ้าว เพิ่มเลือดเหรอ เอ้ยโหผมไม่น่ารีบใช้อันติเลย ไม่เป็นไร ยังมีโอกาส อูดไปหนึ่ง อ่า เรียบร้อยครับ ผ่าน อ่ะ สามด่านครับ ชิวๆนะครับ ลุยกันต่อนะฮะ ด่านที่สี่นะครับผม อ่ะ พร้อม จัดไป <laughs> อ่า โอเค เออ ฟึ้ง นั่นแหละพวก นั่นแหละครับ นิ่งๆเข้าไว้ ใจเย็นๆ อย่ารีบร้อน ใจเย็นๆ <laughs> ยังไงเพื่อน มันยังไงเพื่อน มันยังไงเพื่อน เอ้า เดี๋ยว โอ้ย โดนไปเลยครับ เฮ้ย โอ้ย โดนครับ นั่นแหละเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห ไม่ตายทีเดียว แถมอีกหนึ่ง โอ้โห โอ้ย โดน อุ้ย หายเลย โอ้โห หายเลย <laughs> โอ้ อ่าครับ สี่ด่าน ยังเหลืออีกเยอะนะฮะ โอ้โห เหลืออีกสิบแปดด่าน โอ้โห มา ไม่เป็นไร สิบ ยี่ ยี่สิบสองด่าน สี่ดาวก็แปดสิบแปดดาวนะ ถ้าเราทำได้ก็ถือว่าโอเคนะจัดเลย จัดเบอร์รี่ทองเลยครับ อยู่ไม่ได้แล้ว โอ้โห ตีไม่เข้าด้วย งานเข้าแล้ว เออ มันเล่นผมแล้วครับ มันเล่นผมแล้วครับ นี่นะแม่งเพิ่มบัฟให้เพื่อนอีก เว้ยนะ เอ้ย เฮ้ย โดนแล้ว อื้อหือ ยิงล้มไปหนึ่ง อืม อ้าว โดนเรียบร้อย โอ้โห เอาคืน เอาคืน ผมอาจจะใส่อารมณ์เล็กน้อยนะฮะ ลุ้น <laughs> คือทุกครั้งที่เล่นดาบผจญภัย มันจะเป็นอย่างนี้ตลอดอัตโนมัติจริงๆนะครับ <laughs> ให้ผมมาแบบ เออ ยิง กดพลังนี้ เออ ตาย อะไรเงี้ย มัน มันไม่ใช่ไง คือมันเป็นของมันเองนะครับผม ไอเราก็อินตลอดอะนะครับ มันเป็นของมันเองจริงนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันอะ <laughs> เอ้ย ผมเป็นคนตลกตลกอะฮะ เป็นคนอารมณ์ดีนะครับ อ่ะไป หกทับสิบแล้วเว้ย คือถ้าเกิดว่าได้ดูผม stream พวกเกมแนวแบบว่า shooting หรือว่า เกมแนวแบบว่า horror สยองขวัญเอาชีวิตรอดให้จะตลกกว่านี้นะครับ เพราะว่าทุกอย่างมาตาม feeling หมดนะครับ ผมบอกแค่นี้เลยไม่มีสคริปต์แน่นอน ช่องเราไม่มีสคริปต์ในการพูดแม้แต่คลิปเดียวครับผมพูดด้วย ด้วยแบบณตอนนั้นอย่างเดียวนะครับ คำทุกคำคือออกมาแบบตรงนั้นเลยนะครับ ถ้าเล่นเกมนั้นน่ะสนุกแน่เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวผม ขอเก็บตังค์ทำ พี ซี ก่อนนะฮะ เดี๋ยวจะเอาเกมพวกนั้นมานำเสนอให้ดูนะฮะ ลองดูแล้วจะได้รู้ว่า มันผมบอกแค่นี้เลยมันนะฮะอ่ะโอเค ตอนนี้ก็โปเกมอนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเก็บตรงเก็บตังค์ทำอะไรเรียบร้อยก่อน เจอกันนะฮะพวกเกม พี ซี แบบมันๆทั้งหลายนะ อ่ะไปนะครับ โอ้โดนครับ จริงๆไอ้โปเกมอน Scarlet Violet ผมก็อยากเล่นนะ แต่ว่าโหสเปคในคอมมันเล่นไม่ไหวครับโอ้โหโคตรจะหน่วง แล้วถ้าเปิดเปิด stream นี่คือหน่วงจัดอะบอกแค่เนี้ย ก็ต้องอัปเกรดด่วนนะฮะ <laughs> แต่ทำตอนนี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวรอแป๊บ อ่ะเอาโปเกมอนมือถือไปก่อน นี่ล่ะล่วงไปดิครับ ฮู้แปดด่านชิวๆว่ะเพื่อน นิ่งๆเลย อันนี้อันนี้มันด่านอะไรวะ ถ้ำตื้นเขินใช่ไหม <laughs> คือคือพอพอเล่นเซิร์ฟนอกแล้วก็ มาอ่านเซิร์ฟไทยก็แปลกๆนะ บางคำบางคำของมันมันแปลกๆไง เข้าใจไหม เออ ไอเราก็แม่งไม่ค่อย มาเจอภาษาไทยก็งงไงนะ อ่ะเดี๋ยวไป อย่างน้อยมันก็แปลเล่นสนุกๆนะ ดีกว่าอ่านภาษาอังกฤษเนาะ ตายเกลียดแปลนะ แต่ผมก็แปลได้ไม่เป็นปัญหาแล้วครับ เกมภาษาอังกฤษ มา ไอ้อันนี้มันใช้ skill ต่อสู้เว้ย มันแพ้สี่เท่าครับ ไอ้พวกสองธาตุในตัวเดียวกันเนี่ย ดาบสองคมนะฮะ ระวังให้ดีเลย โดนทีโดนสี่เท่าเนี่ยร้องนะครับ อืม ตบก็ให้ครับ เรียบร้อย คือแบบคิดไม่ผิดเลยที่ผมมาจับลูเกียมาเป็นตัวแบกทีมเลยคือแบบว่า คือถ้าผมไม่ได้ลูเกียนะ ผมบอกเลยไอดีนี้คือกากมากๆ บอกแค่นี้เลยครับ คือแม่งไอ ลูเกียแม่งคือแม่งช่วยชีวิตไอดีนี้มากๆเลยฮะ สังเกตนะว่าเล่นมาเนี่ยลูเกียนี่คือบทหนักมากๆนะครับ แทบจะแบกทีมทุกครั้งอ่ะ ไม่ว่าจะเล่นอะไรก็ตามอ่ะ คือต้องมีลูเกียอยู่ในนั้นตลอดอ่ะ เออ เนี่ยมันทำให้ผมเนี่ยอยากจะเล่นทีมบินเลยไง เข้าใจไหม เออ แล้ว แล้ววันที่สามสิบโฮโอมาให้สุ่มด้วย คิดว่าผมจะสุ่มไหมล่ะ โอ้ถ้าได้ลูเกียมาผนึกกับไอ้ถ้าได้โฮโอมาผนึกกับลูเกียนะบันเทิงเลยนะบอกแค่นี้เลยนะครับ คือผมแทบจะลืม fairy ไปเลยอะจริงๆเออ คือลืม fairy ไปเลยอะ โดนครับ ไฟ เรียบร้อย นี่ไง เอาตีไม่เข้าแล้ว เพิ่ม buff ก่อนนะ โดน โดนนะครับผม อ้าว ผมว่าก็ยังสี่ดาว ผมเอาดาวก่อนนะครับ นี่คือใช้ ulti ผมเอาดาวเฉย เพราะว่ามันตีไม่เข้าอยู่แล้ว อ่ะ โอเค ผมทำเผื่อไว้เฉยครับ อ่ะ สุดยอดครับ ทำได้ดีนะฮะ สิบด่านแล้วนะ เล่นไปราวๆสิบนาทีมั้ยด่านละหนึ่งนาที คลิปนี้เต็มที่ก็ประมาณยี่สิบนาทีไม่ยาวมากนะ ก็ พักหลังก็ไม่ค่อยอยากจะทำคลิปยาวเท่าไหร่ สงสารคนดู เราไปเจอคลิปยาวใน stream ดีกว่า ก็คลิปยาวผมก็จะทำน้อยลงนะฮะ ไปเน้น stream มากขึ้นนะครับ แต่ว่าสุดสัปดาห์นี้นะครับ ไม่ได้ stream เพราะว่า เนาะ ไปธุระ นี่ก็ได้แค่อัดคลิปไปเฉย แต่เล่นยาวๆ สองสาม ชั่วโมงมันไม่มีเวลาระยะยาวขนาดนั้น ผมว่างประมาณห้าทีสิบนาทีผมก็มาอัดคลิปให้น้องๆดูกันนะครับ อะไรอย่างเงี้ย อืม ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านก็จะมีเวลา สามสี่ ชั่วโมง ผมก็ stream ได้ สองสาม ชั่วโมงอยู่แล้วนะ อ่ะ ไม่เป็นไรนะครับ อาจจะหงอยเหงากันนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวสัปดาห์ถัดไปก็น่าจะกลับมาสู่ปกตินะครับผม ก็ดูคลิปไปก่อนแล้วกัน ยังมีลงอยู่วันละสี่คลิปเหมือนเดิมนะฮะ เช้าวันเย็นดึกนะครับ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะ พอดีว่าแอดทำธุระมา ธุระก็สำคัญด้วย อืม อ่ะ ไปไม่เป็นไร อุ้ย โอเค ฟึ้ง ตึบเขาให้ อุ้ยล่วงเลยฮะ โอ้โห น่าสงสาร น่าสงสารจัดนะครับ ล่วง ล่วง ไอ้ยาโดรันว่าถึกๆนะฮะ โดนลูเกียไปคือล่วงหมดอะจริงๆ โอ้เสียดายด่านแรกอะเกิดอะไรขึ้นกับด่านแรกก็ไม่รู้นะ <laughs> เดี๋ยวผมย้อนกลับไปเรื่องด่านแรกดิ มันเกิดอะไรขึ้นวะ ด่านนี้ ฮะ เปิดมาก็ได้สามดาวเลยอะไรก็ไม่รู้นะ อืม มา ฟึ้ง ดูซิว่าป้ายไอดีใหม่ไอ อี พี นี้จะถึงยี่สิบนาทีไหม <laughs> เริ่มนาทีเริ่มน้อยลงเรื่อยๆน้อยลงเรื่อยๆแล้วครับ ตั้งแต่ทำ stream อ่ะ ผมก็ลดจำนวนเวลาลงเยอะพอสมควรนะฮะ เพื่อเอาเวลาไปทำตรงนั้นมากกว่า เห็นไหม <laughs> รอบนี้สี่ดาว <laughs> คือรอบแรกเราไปปล่อยให้มันตีเว้ย แม่งตีคาริโอผมร่วงไง อ่ะโอเค เดี๋ยวอันนี้ก็ใช้ได้นะครับ ถือว่าโอเคอยู่ อ่ะ ด่านสิบสามครับ นี่มันเลยครึ่งทางมันนี่หว่า เหลือแค่แปดเก้าด่านเอง มาลุยกันนะครับ ไปกันอย่างรวดเร็วนะฮะ ไม่ยอมแน่นอนครับ นี่เอ้ย โดน นี่ไง นี่ไง อืมล่วงไปดิ โอ้ยล่วงเลย สิบสี่ มาสิบสี่ก็เป็นสีแดงแล้วนะ อ่ามามามา อ้าว อุ้ย อ๋อเดี๋ยวก่อน โอ้ได้อยู่จะตีมันเข้ามาไว้ตัวเนี้ย ยังไงมาถึงก็เจอเลยความเหนียวของไคโอก้า อ่าโอเคยังมี skill นี้ครับ เปิดทางได้อยู่โหนึกว่าจะถึกแบบยาวไง มาดิยาโดรันเอ้ยไม่ใช่ดิมันยาโดคิง ไอ้มันร่างไม่กล้าแล้วนี่หว่า ร่างนี้แม่งอย่างถึกอ่ะผมจำได้ อืมโหเหนียวจริงเว้ย ไหวปะวะอุ้ยไหวอยู่ต่อสู้แพ้บินสองเท่านะฮะ โคตรดีลูเกียแม่งเล่นด่านนี้ดีมาก นะครับแม่งมี skill พลังจิตชนะผี ตีผีได้อ่ะเออ เฮ้ย นี่ไงโดนไปดิโดน skill บินไปดิหงายเงิบครับผม โอ้โหนี่เพชรลอยครับเพชรมาเน้นๆอ่ะ อ่ะสิบห้าครับสีแดงแล้ว ไม่กลัวเว้ยมา ไม่กลัวเว้ย มา หนึ่ง ฟึ้ง สองบินหนีก่อนเพื่อเอาตัวรอดอ่าเอ้ยโอ้โห เคดิโอ ไปแล้วโอ้โห หลับเลยอะกลางอากาศบอกแค่นี้เลยหลุดเลย <laughs> น็อตหลุดเลย ไอยูนิคอร์นล่วงเลยฮะ แม่งเอ้ย อืมเอาดิเอาดิ อืมอย่า อย่านะว่ารอดเหรอคาร์โดไปแล้วครับยังมีอีกสองนะฮะ ฮ่าฮ่า กี่ด่านแล้ววะลืมนับ เล่นไปกี่ด่านแล้วสิบหกแล้วฮะโอ้โหอย่างไวนะฮะ สิบหกด่านแล้วครับจะจบแล้วนะ แป๊บเดียวเองนะครับคลิปนี้ไม่ยาวนะ เน้นสู้อย่างเดียว ไป โอ้ย เคโดโดนโดนเล่นเดียวตัวเองรู้สึกว่าเคโดผมจุดอ่อนในทีมมากเลยวะ ไม่กลัวไปมา เออล่วงไปดิเอ้ยจะตายแล้วโอ้ย อะไรวะ นี่ไงล่ะเอาสีดาวมาก่อนเอาสีดาวมาก่อนเว้ยอืม อีกทีนึงเอ้ยเอาเวนคำ skill ผิด โดนเลยอืมสังสรรค์สังสรรค์ <laughs> โดนครับ มาสิบเจ็ดแล้วเว้ยด่านออกไป โอ้ยแค่หกด่านเองแป๊บเดียว ไม่น่าถึงยี่สิบนาที <laughs> โอเคเป็น ถือว่าเป็นกระทัดรัดเลย ตรงประเด็นฮะ ประเด็นของผมก็คือผมจะสู้ด่าน ผมบอกไปแล้วไงว่า ตั้งแต่ อี พี ที่แล้วว่า คือหลังจากผมอัพพลังเสร็จปุ๊บ ผมต้องมาเปิดด่านแน่นอน นะครับ เพราะผมรอเวลามานานแล้วนะครับ ไม่ได้ลงด่านมาหลายวัน นะครับ ต้องลงสักหน่อยนะฮะ ให้มันกระชุ่มกระชวย เฮ้ยจะพูด มาดิ แม่งโดนนี่ละ เอ้า แม่งไม่ตาย อืม เอ้เราก็ใช้ skill แพ้ นี่เลยโดนไปครับ มามา หลาย turn นานละ หลาย turn นานละ จัดไปหนึ่งดอกหายเกลี้ยง <laughs> เอามา สิบห้า สิบห้าสิบหกนาทีนะตอนนี้ ผมจับเวลาอยู่นะ อืม สิบแปดด่านนะ ถือว่าโอเคนะครับ สิบแปดด่าน มา ต่อเนื่อง กันเลยทีเดียว วึง วึง อ้าว โอ้โห โดน โดน จู่โจม อื้อ นี่ไง จู่โจมเหรอ จู่โจม อ้าว เมื่อกี้กดไม่โดนนะฮะ ขออภัย มาดิครับ ไม่กลัวอยู่แล้ว กลัวที่ไหนอะครับ ทำไมต้องกลัว นี่ไง ยิ่งด่านท้ายๆยิ่งสนุกนะฮะ อ้าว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  พลังประมาณนี้แหละ กำลังมัน ผมจะใช้ไฟทำไมวะ มือก็โดน skill ไฟตลอด <laughs> รู้ว่าไฟมันตีไม่เข้านะ มาเดี๋ยวครับ นี่พวกระดับ senior ทั้งหลาย โดนนะครับ senior เหรอ เออ แม่งเอาคืน senior เรียบร้อย กระเด็นไปนอกโลกเลยครับ อ้าว ด่านยี่สิบป่ะ สิบเก้านี่ ไอ้ด่านยี่สิบเนี่ยตัวดีเลย ด่านยี่สิบเป็นด่านที่ยากที่สุดในเกมนี้นะ ไอ้ในด่านนี้นะ เดี๋ยวให้ดูว่าแม่งประมาณไหน พลังแม่งน่าจะโหดมากอะ มาดิครับ กลัวที่ไหนอะ กลัวที่ไหนอะ เอ้ย มีวาย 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 อะไรมันวะ มา เอ้ย แอปโซฮะ อย่างเท่ครับ นี่ไง ก็กินความเท่ไปก่อน <laughs> นี่โอ้มาอีกแล้วครับ เจอตลอด ไอ้ยาโดรันเนี่ยเจอตลอด เอ้ย ยาโด ยา นี่ก่อนนะ ยาโดรันเมกา ยาโดคิงวะจำผมจำชื่อไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เกินไป เกินไป นะ ด่านยี่สิบแล้วนะครับ นี่ด่านยี่สิบครับ มาแล้วล่ะ นี่แหละ ล้านแปด นี่แหละ ไอ้ด่านนี่แหละนะครับ มันจะทำให้เราไม่ผ่านนี่แหละ นี่แหละ เรามาดูกันเถอะว่าเราจะรอดไหม Challenge ไปเดี๋ยวก็อยากรู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เราตามหลังตั้งแสนนึงอ่ะเออพลังอ่ะแล้วแม่งไคโอก้าด้วย อย่างถึกกับผมบอกก่อนเลยไคโอก้าเอ้ยเอาเวนกรรมกดผิด skill โอ้โหเสียเธอเลยเอ้ย ไม่น่ารีบใช้ใช้แม่งไปเถอะ <laughs> เอามา โอเค wave สองครับผม ผ่านตัวนี้ไม่ได้คือสบายนะผมบอกแค่นี้เลยไม่มีอะไรที่ต้องกังวลแล้ว อ้าว เฮ้ย โอ้โห แม่งตีตั้งนานเลือดเต็มเวนเอ้ย อืม ไม่ละพ่นไป ถ้าเป็นร่าง master นะ skill เมื่อกี้คือติดเผาไหม้แล้วนะ ไม่ละโดนดิ เคดิโอเคดิโอผมไปแล้วเหรอเอาแม่งไปตอนไหนวะ ไม่ได้มองหูเอ้ยโอ้โห โอ้โห งานหยาบ <laughs> ตายอ่ะแล้ว โดนแล้วครับโดนนัวแล้วโดนนัวแล้วเงื้อ นี่ล่ะโดนไปดิโดนไปดิ เฮ้ยหูอ่านไม่เข้าเลยครับเออ เรียบร้อยขออีกทีนึงได้ไหม ถ้าอีกทีนึงไม่ผ่านนี่นะก็คง นะก็ต้องประมาณนั้นแหละ ต้องทำใจนะฮะผมบอกแล้วว่าด่านยี่สิบมันเป็นด่านที่ยากมากๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมขอลุยก่อน เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแล้วผมเอาเบอร์รี่ตัวนี้มาทำไมวะ เบอร์รี่ผมต้องเอาเบอร์รี่ลดพลังฝ่ายตรงข้ามดิ แม่งเอ้ยหยิบเบอร์รี่มาผิดอีกแล้ว อืม ดีมากครับโหติดขี้เลยนะเข้าเนื้อเลยอะทีเดียวอะเออ โหดเหลือเกิน มา เอ้ยเชื่อ อ้าว อุ้ยโดนครับเอ้ยโอ้โห นี่ละอืมไม่ขาดครับ ประเด็นคือตัวไม่ขาดครับอุ้ย โอ้ ขอโทษด้วย มา เปิดก่อนเลยครับเปิดก่อนได้เปรียบ เปิดโล่ด้วยเอาละครับมีโอกาสนะฮะเกมนี้ อาจจะผ่านก็ได้นะครับใครจะไปรู้นะ ใครจะไปรู้นะดุ้งนะดุ้งนะ อะไรนะ โดนแล้วครับโอ้โหอีกนิดเดียว เกือบคิด เกือบคิด เฮ้ย ร้อยก่อนร้อยก่อนอือหือ โลมายังโลมายัง โลมายัง โลมาก่อนโลมาก่อน โดนแล้วโอ้โห แม่งเอ้ยแล้วใครจะตีวะเคสเนี้ย อือเฮ้ยได้อยู่เข้าเนื้ออยู่ อือ เฮ้ยนิดเดียวอีกนิดเดียวบินหนีก่อนเออรอดแล้วเว้ยเอาละครับมีโอกาสครับ มีโอกาสครับผมเอาสี่ดาวมาก่อนเอาสี่ดาวมาก่อน จะโดนช่างมันไม่ต้องสนเอ้ย โอ้โห สี่ดาว รอดครับ รอดแล้ว แล้วผมจะตื่นเต้นไปทำไมวะเนี่ย ผมบอกแล้วเห็นปะ feeling มันตาม <coughs> เจ็บคอเลยเนี่ย ลุ้นจัดนะครับ ลุ้นจัดไง เออ อ่า อย่างน้อยก็ด่านอื่นก็ชิลแล้วล่ะนะฮะ จัดไปเลยครับ ห้าร้อยเพชร วันนี้ ตีเล่นๆ พลังกายจะหมดแล้วด้วย น่าจะได้แค่เกาะเดียว อ่า ไม่เป็นไรครับ ถือว่าทำได้ดีมากนะฮะวันนี้ ผมก็ไม่ คือเมื่อกี้ก็ผมก็เสี่ยงแหละ ผมรู้แหละว่าพลังผมน้อยกว่าอยู่แล้ว แต่ผมแค่จะลองดู คือเมื่อกี้แพ้รอบแรกไปก็น่าเสียเลยนะเมื่อกี้ แต่ว่าพอรอบสองมามันดักทางได้แล้วไง สบายหน่อย นี่แอปโซเมกาด้วย อย่างเท่เลยนะ ร่างเมกามันสวยมากนะครับ นี่ไง จริงๆแล้วน่าจะมีโปเกมอนอีกหลายๆตัวที่ต้องทำเมกานะ เพื่อเปลี่ยนฟอร์มมัน ให้ดูเท่ อ่ะ ต่อครับ วันนี้ก็เกิน ยี่สิบ นาทีนะ เพราะว่าไปเสียเวลาด่านเมื่อกี้สองรอบ แล้วก็ด่านหนึ่งสองรอบ อ่ะ แต่สุดท้ายครับผม พลังน้อยกว่าประมาณ สองหมื่น ไม่ใช่ปัญหานะครับ เมื่อกี้แสนหนึ่งก็เล่นมาแล้ว ไป ถือว่าเป็นการผ่านด่านที่ได้ลุ้นอยู่นะฮะ ได้ลุ้นอยู่ เฮ้ย โอ้โห แม่งก็นะ ขยันนะ ขยัน ขยันปล่อยพลังใส่ แม่งเล่น Surfboard ใส่ผมแล้ว นี่นะ Surfboard ตายหมู่ ตายหมู่ สี่ดาวไปดิ เหนื่อยอีกแล้วเรา อืม เหนื่อยตลอด โอเค เรียบร้อยครับ ทำสำเร็จแบบตามที่คาดไว้จริงๆนะฮะ ก็จัดไป ก็ปลดล็อกอีบังโคนะฮะ ในเขตจับนะครับ ตัวนี้เปลี่ยนร่างไปรวมกับกันนะครับ ร่างกลางวันคืนได้นะ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวรับเพชรกัน ก็จบ อี พี อย่างสุดยอดนะฮะ อัพพลังได้ทุกอย่างครบหมดแล้ว ก็ผ่านด่าน ได้สไตล์มาหนึ่งตัว เอามาทำอะไร เก็บไว้ก่อนแล้วกัน อ่ะ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ สำหรับคลิปในวันนี้ครับ ก็เดินชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจ้า Plern Zone นะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆพบใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again สวัสดีครับ จัดไปเลย